Wi-Fi เจ็ด มาตรฐานใหม่ที่จะใช้กันในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แหละ แล้วมันคืออะไรดีขึ้นกว่าเดิมยังไงบ้าง ซึ่งอุปกรณ์ที่รองรับ Wi-Fi เจ็ด ตอนนี้ก็ออกมาสู่ตลาดบ้างแล้วนะคะ และต่อไปก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆอีกค่ะ เพราะว่า Wi-Fi เจ็ด เนี่ยก็จะกลายมาเป็นมาตรฐานที่คนก็จะใช้กันทั่วไปแล้ว สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee คุณผู้ชมคิดว่า Wi-Fi ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันเร็วพอหรือยัง ดูหนัง ดูซีรีส์ เล่นเกม ลื่นปรื๊ดพอหรือเปล่า แต่ถ้าบอกว่า Wi-Fi เจ็ด ที่เพิ่งมาปีนี้จะลื่นกว่าล่ะ แล้ว Wi-Fi เจ็ด คืออะไร ปกติหลายๆคนก็จะเรียกกันแต่ Wi-Fi ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จัก Wi-Fi เจ็ด กันค่ะ Wi-Fi ก็เหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆที่จะมีมาตรฐาน ซึ่งตอนนี้มาตรฐานสูงสุดที่เราใช้ใช้กันอยู่ก็จะเป็น Wi-Fi หก อี ซึ่ง Wi-Fi เจ็ด ที่เป็นมาตรฐานใหม่ก็จะถูกใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แต่ที่เรียกว่า Wi-Fi เจ็ด เนี่ยเป็นแค่ชื่อเล่นที่ใช้เรียกทางการค้านะคะ ส่วนชื่อจริงๆก็คือมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี อี ค่ะ ซึ่ง Wi-Fi เจ็ด เนี่ยมันไม่ใช่แค่จะทำให้เราสามารถดูหนังดูซีรีส์หรือว่าเล่นเกมได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังจะช่วยรองรับในเรื่องคอนเทนต์ประเภทที่เป็น แปด เค รองรับคอนเทนต์ วี อาร์ เอ อาร์ ได้ดียิ่งขึ้น และก็พวกระบบ ไอ โอ ที ด้านอุตสาหกรรมเพื่อนำไปสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ การวินิจฉัยระยะไกลรวมไปถึงการผ่าตัดระยะไกลด้วย แล้ว Wi-Fi เจ็ด มีอะไรที่พัฒนาขึ้นบ้างล่ะ อย่างแรกที่แน่ๆเลยก็คือความเร็วค่ะ ซึ่ง Wi-Fi ที่เราใช้กันอยู่ก่อนจะมี Wi-Fi เจ็ด ก็คือ Wi-Fi หก มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เก้าจุดหก กิกะบิต per sec แล้วนะคะ แต่ว่า Wi-Fi เจ็ด ตัวใหม่นี้จะมีความเร็วสูงสุดถึง สี่สิบหก กิกะบิต per sec หรือเร็วกว่า Wi-Fi หก ถึง สี่จุดแปด เท่าเลยล่ะ แล้ว latency หรือว่าความเร็วในการตอบสนองระหว่างเครื่องเซิร์ฟเวอร์กับเครื่องของผู้ใช้งานก็ดีขึ้นถึง หนึ่งร้อย เท่า ว้าว สายเล่นเกมถูกใจสิ่งนี้ ส่วนแบนด์วิดต์ก็เพิ่มจาก หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ใน Wi-Fi หก เป็นขนาด สามร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ ก็เลยทำให้รองรับปริมาณการใช้งานได้สูงกว่า Wi-Fi หก ถึง สอง เท่าค่ะ ซึ่งปกติแล้ว Wi-Fi ก็จะมีการแบ่งช่องสัญญาณออกเป็นหลาย Channel นะคะ แต่ว่าเวลาที่ส่งเนี่ยเขาก็จะส่งทีละ Channel เดียวเท่านั้น แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนช่องสัญญาณในระหว่างที่เชื่อมต่อด้วย แต่ว่า Wi-Fi เจ็ด มีเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า MLO หรือว่า Multi-Link Operation ที่จะช่วยให้อุปกรณ์สามารถเชื่อมต่อได้ สอง Channel พร้อมๆกัน ทำให้ความเร็วในการรับส่งข้อมูลนั้นสูงขึ้น และปัญหาเรื่องการจองช่องสัญญาณเอาไว้แต่ไม่ได้ใช้ ก็เลยทำให้ช่องสัญญาณนั้นมันสูญเปล่าไปเฉยๆ Wi-Fi เจ็ด จึงมีเทคโนโลยี Multi-RU ที่จะทำให้อุปกรณ์ที่มีความจำเป็นต้องใช้ช่องสัญญาณความเร็วสูง สามารถใช้ช่องสัญญาณที่ยังว่างอยู่ได้ค่ะ ก็จะทำให้การใช้งานช่องสัญญาณมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีที่จะทำให้เราใช้ Wi-Fi เจ็ด ได้เร็วขึ้นอีกก็คือการเข้ารหัสสัญญาณแบบ 4K-QAM ซึ่งช่วยให้แต่ละเฟสของสัญญาณส่งข้อมูลได้มากกว่า Wi-Fi หก ถึง ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญ Wi-Fi เจ็ด ยังสามารถส่งสัญญาณให้กับอุปกรณ์ได้มากขึ้นด้วย ด้วยเทคโนโลยี สิบหกคูณสิบหก MU-MIMO ทำให้เราเตอร์ หนึ่ง เครื่องจะมีเสาสัญญาณได้มากที่สุดถึง สิบหก เสา และก็จะกระจายสัญญาณให้อุปกรณ์อื่นๆได้มากกว่า Wi-Fi หก ถึง สอง เท่า เลยทำให้สามารถให้บริการอุปกรณ์ได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ มันก็จะเหมาะมากๆเลยกับยุคนี้ที่ หนึ่ง คนก็จะมีสารพัดอุปกรณ์เยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งการที่จะใช้ Wi-Fi เจ็ด เนี่ยก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าทั้งตัวรับตัวส่งก็จะต้องรองรับมาตรฐาน Wi-Fi เจ็ด ทั้งคู่ ไม่อย่างนั้นถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณ Wi-Fi เจ็ด ปล่อยออกมา แต่อุปกรณ์ของเราไม่รองรับก็ไม่สามารถที่จะใช้คุณสมบัติของ Wi-Fi เจ็ด ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่ดีนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่รองรับ Wi-Fi เจ็ด ตอนนี้ก็ออกมาสู่ตลาดบ้างแล้วนะคะ อย่างเช่นเราเตอร์ gaming หรือว่ามือถือหลายๆค่ายหลายๆยี่ห้อ และต่อไปก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆอีกค่ะ เพราะว่า Wi-Fi เจ็ด เนี่ยก็จะกลายมาเป็นมาตรฐานที่คนก็จะใช้กันทั่วไปและจะเห็นว่าเทคโนโลยีมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็อย่าลืมมาอัปเดตให้ทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆกันเป็นประจำกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กด subscribe ช่อง ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส กันไว้เลย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ